ครับมากินก๋วยเตี๋ยวเนี้ยครับกับก๋วยเตี๋ยวเนื้ออุดร นะครับในจังหวัดอุดรธานี นะครับผมสั่งแบบธรรมดาไม่ใช่พิเศษหรอกครับช่วงบรรยากาศค่ำๆนะครับจะมีเนื้อสดเนื้อเปื่อยด้วยนะครับ นะครับบรรยากาศหน้าร้าน นะครับ เขาจะเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงสามสิบนาทีจนถึงยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ ถึงสามทุ่มเลยนะครับบรรยากาศอยู่ ในเมืองจังหวัดอุดรธานีครับ ไม่ค่อยได้มาอุดรนะครับก็บรรยากาศค่ำคืนนะครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้ออุดรนะครับใครที่ผ่านมาแถว บริเวณถนน มิตรภาพแยกสามพร้าวนะครับแถวเนี้ยจะเจอ นะครับ ถนนทองใหญ่ แถวแถวถนนทองใหญ่ครับในจังหวัดอุดรธานีครับ จะเจอ อยู่ใกล้ๆใกล้ๆโรงพยาบาลเอกอุดรธานี ใกล้ๆโรงพยาบาลเอกอุดรนะครับนะ บรรยากาศค่ำๆ เอาดูบรรยากาศ ในร้าน มาดูเมนูใบเมนูเขานี่ขายปกตินะครับพี่เขาขายธรรมดาเป็นราคาเท่าไหร่นะพี่
อ่า ธรรมดาห้าสิบ
ห้าสิบ
พิเศษหกสิบจัมโบ้เจ็ดสิบครับ
อ๋อมีกระทั่งจัมโบ้ด้วยแต่จัมโบ้นี่คือถ้วยใหญ่ใช่ไหม
ช่วยนี่ครับใช่
อ๋อนี่ครับชนิดจัมโบ้นี่จะถ้วยประมาณนี้ท่านผู้ชมครับ แล้วมาดูน้ำซุปเขา โอ้เขาต้มเนี่ยเปื่อยเลย อันนี้เป็นเนื้อเปื่อยนะแต่ว่าผม
จ้าเนื้อเปื่อยเนื้อสดค่ะ
ผมเอาเป็นเนื้อสดเนี่ยดูหน้าตาครับน่ารับประทานมากเลย อือหือ เขา
อันนี้ให้เป็นถ้วยพิเศษนะคะ
โอ้ขอบคุณมากครับ <laughs>
อ่ะพี่ใส่เครื่องปรุงหน่อย
อ๋อใส่เครื่องปรุงนะครับ อ๋ออันนี้อ๋อ
เอาเอ็ดแก้วได้ไหมคะพี่
เดี๋ยวผสมให้
ฮะ
แก้วไหมคะ
อร่อย
แล้วอันนี้ผมซื้อถ้วยเดียวนะ
ใช่
ก็
ก็ให้
อ๋อครับขอบขอบคุณ
เดี๋ยวจะถ่าย
ขอบขอบขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ็นแก้ว
ครับมีอ๋อแต่ส่วนมากผมผมจะชอบกินเนื้อสดส่วนเยอะ
เนี่ยเอ็นแก้วทานไหมหรือว่าเนื้อเปื่อย
ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ทานเอ็นแก้วนะครับผมชอบทาน
ไม่ชอบทานหรอเอ็นแก้วอร่อยนะ
แต่แต่ว่าก็
ลองดู
ก็แล้วแต่ครับแต่ว่าที่กินก็เชื่อลองแล้วแต่พี่ครับเอา
ผมคิดห้าสิบบาท
อ๋อครับขอบคุณมากครับพี่ <laughs> ครับผม
อร่อยอร่อยลองชิมดู
ครับบอกเลยนะครับท่านผู้ชมร้านนี้ยังไม่เคยมากินต้องลองนะครับผมต้องลองมาซื้อกินดู ได้เข้ามีโอกาสเข้ามาในจังหวัดอุดรธานีแล้วนะครับ เนี่ย ก็จะปรุงมาแบบนี้ออกมาเพิ่มนะครับเป็นน้ำใสนะครับ
ครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชมครับมาดูกัน
ตัวไหนดีตัวนี้เนาะ
ครับตัวนี้นะครับพี่ ครับ เอ่อบรรยากาศ ตัวนี้เขาขายข้าวมันไก่ด้วยนะครับข้าวมันไก่ อ่า นะครับ ครับผม เตี๋ยวเขาเนี่ย แต่ว่าผมเคยมากินที่อุดรนี่อร่อยนะแต่แต่นานแล้วนะครับ นานแล้ว เออพริกผงเขาก็มีพริกผง พริกผง พริกผงพริกเผาก็มีนะครับ ร้านพี่เขาครับร้านนี้นะครับเออนี่ผักนะครับ ผัก นี่พริกเผา อืม
แถมน้ำจิ้มให้
โอ้ขอบคุณมากพี่
ชิมดู
ครับโอ้ลองมีลวกจิ้มด้วยขอบคุณทางร้านนี่ว่า แถมให้เป็น เอ็นแก้วอ่ะเป็นจิ้มจุนะจิ้มจุ อ่า ช่องคนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่พี่พี่มีโทร ครับคนกาฬสินธุ์อรัญ ภูธาตุแร่พี่มีโทรศัพท์ไหมจะบอกเดี๋ยวผมจะว่าว่าจะลงให้วันนี้แหละพี่มีโทรศัพท์ไหมจะบอกช่อง เข้าไปติดตามผมนะครับ ตอนนี้เป็นเส้นเล็กนะครับ บอกเลยนะครับ เนี่ยเส้นเล็ก
ได้ไปแชร์มาเนาะ
ครับเพจแท้เลยมีอันเดียว
โอเคโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ มาเที่ยวอุดรเหรอคะ
ครับ ครับมาเที่ยวอุดร อือหือ น้ำซุปเขาเนี่ย กินเข้าไปคราวเดียวนี้หอมปึ๊บเลย อร่อยมาก อาจจะหนวกหูเรื่องรถยนต์นิดนึงแล้ว อยู่ใกล้ถนน แต่ก็สมกับก๋วยเตี๋ยวเนี้ยอยู่นะ ลูกชิ้นเขาเนี้ยแน่นมาก เราลองจิ้มจู้ดูก่อน จู้กับน้ำจิ้ม
มีอะไรอีกมีอะไรอีก
น้ำจิ้มเขาจะออก เปรี้ยวๆนิดนึง
พี่ซื้อละ เอาซื้อให้